สมาชิกท่านต่อไปครับ
ครับด้วยความขอบพระคุณครับสวัสดีครับศูนย์ถลางสัมพันธ์โกแก่วันหนึ่งอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันรับศูนย์ถลางสัมพันธ์ได้วัน16 5 61ครับ
ครับท่านโกเกต ที่ 63 อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก รับสัญญาณศูนย์ประสานงานตลาดพันว465ศูนย์ตลาดสัมพันธ์และท่านโกเกคำนี้ว465เช่นกันครับ 61 73เรียนเชิญเพื่อนสมาชิกท่านต่อไปครับ บ้านพร01ครับมาแล้วเสียงมาแล้วเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับตลาด007และเป็นโทนครับบ้านพอตุงแจ้งว4ว10ว1พื้นที่63มาลีพร ครับทางศูนย์ตลาดสัมพันธ์ว16 5ว61ครับ
ท่านบ้านพร01นะครับบ้านพร01คำนี้แจ้งว4ว10ว1พื้นที่63บ้านลิพร ตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางภูเก็ต รับสัญญาณศูนย์ประสานงานถลางสัมพันธ์ว465ศูนย์ถลางสัมพันธ์รับท่านบ้านพร01ตรงนี้ว16 45นะครับ ตัวทุกครั้งนะครับ61 73เรียนเชิญเพื่อนสมาชิกท่านต่อไปครับ